สวัสดีค่ะ เทรดตามข่าวกับ ThinkFX นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ เรามาดูวางแผนการเทรดสำหรับสัปดาห์หน้ากันนะคะสำหรับคู่ EURUSD นะคะ แน่นอนค่ะว่าต้องเริ่มกันที่ข่าวก่อนเลยนะคะ จากศุกร์ที่แล้วนะคะ ทุกคนคงทราบดีแล้วว่ามีการประกาศ Non-Farm Employment นะคะ ขึ้นมาตีบวก ขึ้นมาสามารถมี job เพิ่มขึ้นมา สองจุดห้า ล้าน job นะคะ จากที่ติดลบไป ยี่สิบ ล้าน อัศจรรย์มาก ๆ เลยนะคะ ทำได้ยังไงก็ช็อกวงการนะคะ ช็อกตลาดค่ะ ตลาดก็งงว่า เออ เอ้า ยังไง ยังไงต่อ จะ buy USD เลยไหม และก็ประประกอบกับ unemployment rate ก็ดีขึ้นมาอีกจาก สิบสี่เปอร์เซ็นต์เป็น เจ็ด เป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์นะคะ ทำให้มีความคาดการณ์ว่าตลาด USD เนี่ยจะกลับมา bull อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่เมื่อวานนะคะมีข่าวออกมาค่ะว่า อุ๊ย unemployment rate ที่ประกาศไปเนี่ย ประกาศผิดไป สามเปอร์เซ็นต์ก็คือ unemployment เนี่ยจะต้องเป็น สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์นั่นก็หมายความว่าอะไรคะ หมายความว่า unemployment เนี่ย สูงกว่าเดือนที่แล้วนะคะ เอ๊ะ ทีนี้ ทีนี้เรามา ทีนี้ทำให้เราคิดแล้วว่า แล้วอย่างนี้เนี่ย USD เนี่ยจะกลับมา bull หรือเปล่า ไปดูกันที่กราฟเลยค่ะ จะเห็นได้นะคะว่ามี flow มาจาก อี ซี บี นะคะคู่ยูโรนะคะ มีการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็มีกำลังการซื้อเข้ามานะคะอย่างต่อเนื่องนะคะจนถึงช่วงวันประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ อี ซี บี เนี่ยประกาศว่าจะอัดเงิน เจ็ดจุดห้า พัน billion เข้าสู่ตลาดนะคะทำให้ตลาดเนี่ยคึกคักต่อเนื่องนะคะ จนมาถึงตรงนี้นะคะ โดยที่พอมีการประชุมของ อี ซี บี นะคะ อี ซี บี บอกว่าโอเคล่ะ ฉันให้ หกพัน ล้าน billion นะคะ จากที่คาดการณ์ไว้ว่าจะให้ ห้าพัน ล้านนะคะ แล้วก็มีข่าวว่าจะให้ เจ็ดพัน ล้าน แต่ว่ามติการประชุมเนี่ยให้ หกพัน ล้าน billion ยูโรก็เลย bull ต่อเนื่องค่ะ จนมาถึงนี้นะคะ ค่ะ มาดูที่กราฟกันนะคะ ถ้าเป็นเทคนิคเนี่ย หลายคนอาจจะมองว่า อุ๊ย มันคือขาลงแล้วหรือเปล่า มันคือขาลงนี่ไง แตะหนึ่งแตะสองแล้วก็ลง แต่สำหรับสาย Fundamental นะคะ เราจะไม่เทรดจากกราฟค่ะ เราจะดูข่าวเป็นหลักนะคะสำหรับโซนะคะ โซมองว่ายูโรเนี่ย ยังได้รับแรงสนับสนุนจาก อี ซี บี ก็คือ นโยบายทางการเงินสนับสนุนสหภาพยุโรปนะคะทำให้ยูโรเนี่ย bullish ตั้งแต่ยอดนี้นะคะ จนถึงปลายนี้นะคะ ซึ่งเท่ากับว่ายูโรเนี่ยยัง bullish นะคะ ส่วน ยู เอส ดี จากที่ weak มาต่อเนื่องนะคะ อาจจะ bullish แล้วจากข่าวการจ้างงานที่มีอัตรากลับมาสูงขึ้นนะคะ นั่นก็เท่ากับว่ายูโรเนี่ยก็อาจจะ bullish ด้วยนะคะ ถามว่าเราสามารถที่จะเข้าเทรดยูโร ยู เอส ดี ได้ไหม โซมองว่าอาจจะยังไม่ใช่ขากลับตัวที่ชัดเจน แต่อาจจะเป็น sideway แบบนี้ ก่อนที่จะเลือกฝั่ง หรือก็อาจจะเบรกขึ้นไป จนชนแนวต้านนี้ แล้วก็ค่อยกลับลงมาก็ได้นะคะ โอเค เข้าไปดูที่ lower time frame นะคะ เห็นไหมคะว่ากราฟเนี่ย พยายามที่จะ break แนวต้านนี้มา แต่ break ไม่ได้ ขนาดข่าว ยู เอส ดี นะคะ แรงมากๆนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะเอายูโรลงมาได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามี buyer จากยูโรยังอยู่นะคะ และมี seller จาก ยู เอส ดี ก็ลงมา ไปไหนไม่ได้ กราฟอาจจะยังนิ่งอยู่ตรงนี้ และก็ไม่ไปไหน การที่เราเป็นเทรดเดอร์นะคะ การที่เป็นเป็นนักเทรด forex นะคะ เราควรที่จะ pair ค่าเงินที่แข็งกับค่าเงินที่อ่อนด้วยกัน ในเคสนี้เนี่ยยูโรกับ ยู เอส ดี เนี่ย bullish ทั้งคู่ กราฟก็จะเป็น sideway ค่ะ sideway นะคะ ถามว่าจะเทรดคู่นี้ยังไง โซมองว่ามันถ้ามันถ้าถ้ากราฟเนี่ยมาทดสอบตรงนี้ไม่ผ่านก็จะเด้งขึ้นไป อาจจะอยู่ในกรอบ อาจจะอยู่ในกรอบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าผ่านตรงนี้ลงมา ถ้าผ่านตรงนี้ลงมา ก็อาจจะมาเจอตรงนี้ แล้วก็เด้งขึ้นไปนะคะ เพราะว่าเชื่อว่ายูโรเนี่ยก็ยังแข็งค่าอยู่